สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูกระติ๊บนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์กันค่ะ วันนี้นะคะเรามาเจอกันเป็นคลิปที่ แปด นะคะ เกี่ยวกับการติวข้อสอบ O-net นะคะ ในชุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะติวข้อที่ สิบเอ็ด ถึงข้อที่ สิบห้า กันค่ะ ในข้อที่ สิบเอ็ด นี้นะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสถานะของสารค่ะโดยโจทย์นะคะบอกว่านำสาร A ใส่ในภาชนะปิดใบหนึ่งนะคะ แล้วนำไปวางบริเวณที่มีอุณหภูมิแตกต่างกัน จนพบว่าสาร A เกิดการเปลี่ยนสถานะกันดังภาพนะคะ ในรูปนะคะนักเรียนก็จะเห็นว่าสาร A นะคะ เมื่อไปอยู่ในแต่ละภาชนะนะคะ จะมีสถานะที่แตกต่างกันไปนะคะ ทีนี้เรามาดูกันแต่ละภาชนะกันค่ะ ภาชนะอันแรกนะคะ จะอยู่ในสถานะ X นะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าสถานะ X คืออะไรนะคะ จากรูปนะคะเขาจะบอกว่าเป็น ไอ ของสารใช่ไหมคะ แสดงว่าสาร X นะคะอยู่ในสถานะแก๊สนั่นเองนะคะ ซึ่งสถานะแก๊สนะคะ จะมีรูปร่างที่ไม่คงที่นะคะ และปริมาตรเท่ากับภาชนะที่บรรจุ เป็นเพราะว่าสารในสถานะแก๊สนะคะ จะมีอนุภาคที่อยู่ห่างกันมากนะคะ กระจัดกระจายนะคะ ไปเต็มปริมาตรของภาชนะเลยนะคะ รูปร่างก็จะไม่คงที่นะคะ เปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุค่ะ ต่อมาสาร A ที่สถานะ Y นะคะ มาดูในรูปค่ะ จะเห็นว่าสาร A นะคะ มีลักษณะเป็นก้อนอยู่ตรงกลางนะคะ ลักษณะนี้ก็จะเป็นลักษณะของของแข็งนั่นเองนะคะ ซึ่งของแข็งค่ะจะมีรูปร่างที่คงที่และปริมาตรที่คงที่นะคะ เกิดจากการที่อนุภาคของสารนะคะ เรียงชิดติดกันแน่นค่ะ ทำให้รูปร่างไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ ปริมาตรก็คงที่เหมือนเดิมค่ะ และสุดท้ายนะคะ สาร A ในสถานะ Z ค่ะ นักเรียนจะเห็นนะคะว่าสาร A นะคะจะอยู่ลักษณะตามภาชนะเลยใช่ไหมคะ ลักษณะนี้จะเป็นลักษณะของของเหลวค่ะ ซึ่งของเหลวนะคะมีรูปร่างไม่คงที่เปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุนะคะ แต่ปริมาตรของของเหลวจะปริมาตรคงที่นะคะ นั่นเป็นเพราะว่าอนุภาคของของเหลวค่ะ มีการเรียงตัวกันห่างๆนะคะ แต่จะไม่ห่างมากเท่าสถานะแก๊สค่ะ ทีนี้โจทย์ต้องการทราบว่าจากข้อมูลข้อใดสรุปได้ถูกต้องนะคะ เราก็มาพิจารณาทีละช้อยกันค่ะ ช้อยข้อที่หนึ่งนะคะ สาร A ที่สถานะ X และ Z มีมวลไม่เท่ากัน อันนี้ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าสารทั้งสามชนิดค่ะมีมวลเท่ากันนะคะ ช้อยข้อที่สองค่ะ สาร A ที่สถานะ X มีปริมาตรมากกว่าที่สถานะ Y นะคะ นักเรียนดูที่สถานะ X นะคะ จะเห็นว่าสาร A นะคะอยู่ในสถานะแก๊สใช่ไหมคะ แต่ในสถานะ Y นะคะ สาร A จะอยู่ในสถานะของแข็งนะคะ ดังนั้นนะคะจากปริมาตรของภาชนะแล้วนะคะ ในสถานะแก๊สค่ะก็จะมีปริมาตรมากกว่าของของแข็งนั่นเองนะคะ ดังนั้นช้อยที่ถูกต้องคือข้อที่สองค่ะ ส่วนช้อยข้อที่สามนะคะบอกว่าถ้าลดอุณหภูมิของสาร A ที่สถานะ Y สารจะเปลี่ยนเป็นสถานะ Z นะคะนั่นก็คือถ้าหากเราลดอุณหภูมิให้กับของแข็งจะกลายเป็นของเหลวอันนี้ถูกต้องไหมคะ ไม่ถูกต้องนะคะการที่เราจะทำให้สถานะของแข็งเปลี่ยนเป็นของเหลวได้นั้นเราจะต้องเพิ่มอุณหภูมิให้มันนั่นเองค่ะและช้อยข้อที่สี่นะคะที่บอกว่าสาร A ที่สถานะ Y จะมีการจัดเรียงตัวอนุภาคกันอยู่ห่างกันมากที่สุดอันนี้ก็ไม่ถูกต้องนะคะเพราะว่าที่สถานะ Y เป็นสถานะของแข็งค่ะอนุภาคจะอยู่เรียงชิดติดกันแน่นค่ะ ต่อมาข้อที่สิบสองค่ะเป็นเรื่องของการกรองสารหรือว่าการแยกสารนั่นเองนะคะโดยโจทย์บอกว่าสาร A B C และ D เป็นสารที่ไม่ละลายน้ำนะคะและมีขนาดของสารเมื่อเปรียบเทียบกับขนาดของรูตะแกรงกับขนาดของรูของวัสดุที่ใช้กรองสารเป็นดังนี้นะคะดังตารางเลยทีนี้ในขณะที่เราดูตารางไปด้วยเราก็จะพิจารณาสารแต่ละชนิดไปด้วยนะคะ อ่าชนิดแรกนะคะสาร A ค่ะ โจทย์จะบอกว่าจากในตารางนะคะขนาดของสารใหญ่กว่ารูตะแกรงนะคะถ้าเกิดว่าขนาดของสาร A ใหญ่กว่ารูตะแกรงเมื่อเรานำไปกรองจะสามารถผ่านตะแกรงได้ไหมคะ อ่าผ่านไม่ได้นะคะดังนั้นสาร A ก็จะค้างอยู่บนตะแกรงนะคะนะคะแล้วทีนี้เราก็สามารถผ่านมาดูสาร B ได้เลยนะคะสาร B นะคะบอกว่าขนาดของสารเล็กกว่ารูตะแกรงแสดงว่าสามารถผ่านรูตะแกรงลงไปได้ใช่ไหมคะอ่าทีนี้เรามาดูต่อค่ะเขาบอกว่าสาร B นี้นะคะยังขนาดเล็กกว่าวัสดุที่ใช้กรองสารอีกด้วยนะคะแสดงว่าสาร B ก็สามารถผ่านวัสดุที่ใช้กรองสารลงไปด้วยได้เช่นกันนะคะก็แสดงว่าผ่านได้ทั้งสองชั้นเลยนะคะ ต่อมาค่ะสาร C เขาบอกว่าขนาดใหญ่กว่ารูของตะแกรงเหมือนกับสาร A เลยใช่ไหมคะแสดงว่าสาร C ก็ต้องค้างอยู่บนตะแกรงนะคะและสุดท้ายค่ะสาร D นะคะสาร D ขนาดของสารเล็กกว่ารูตะแกรงนะคะแสดงว่าผ่านชั้นตะแกรงมาแล้วนะคะแต่ขนาดของสารนะคะใหญ่กว่าวัสดุที่ใช้กรองสารนะคะแสดงว่าสาร D นะคะก็จะค้างอยู่ที่บนวัสดุที่ใช้กรองสารนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะโจทย์ต้องการทราบว่าจากข้อมูลสารชนิดใดที่ติดค้างอยู่บนวัสดุกรองสารจากที่เราแยกมาเมื่อสักครู่นักเรียนสามารถดูได้เลยใช่ไหมคะว่าสารใดที่ติดค้างอยู่บนวัสดุกรองสารนั่นก็คือสาร D นั่นเองค่ะตอบช้อยข้อที่สองนะคะ ต่อมาข้อที่สิบสามค่ะโจทย์บอกว่าข้อมูลของสารแต่งสีสี่ชนิดนะคะมีวิธีการผลิตและตัวอย่างผลิตภัณฑ์ที่อนุญาตให้ใส่สารแต่งสีเป็นดังนี้ค่ะสารแต่งสี A นะคะวิธีการผลิตก็คือสังเคราะห์จากสารเคมีค่ะตัวอย่างผลิตภัณฑ์ก็คือน้ำอัดลมไอศครีมแล้วก็ลอดช่องนะคะจะเห็นว่าสารแต่งสี A สามารถกินได้นะคะส่วนสารแต่งสี B นะคะสังเคราะห์จากสารเคมีค่ะตัวอย่างผลิตภัณฑ์นะคะก็คือจานพลาสติกกระเป๋าหนังสีทาบ้านนะคะลักษณะนี้ก็คือกินไม่ได้นะคะ สารแต่งสี C ค่ะ สกัดจากใบพืชด้วยน้ำนะคะ ตัวอย่างผลิตภัณฑ์ก็ได้แก่น้ำสมุนไพร ขนมชั้น ข้าวเหนียว แสดงว่ากินได้นะคะ และสารแต่งสี D นะคะ สกัดจากใบพืชด้วยสารเคมีนะคะ ตัวอย่างผลิตภัณฑ์ก็ได้แก่ผ้ามัดย้อมนะคะ ได้สำหรับทอผ้าและผ้าดิบนะคะ ก็จะสังเกตว่ากินไม่ได้นั่นเองทีนี้โจทย์บอกว่าถ้านักเรียนสามคนนำสารแต่งสีไปใช้ประโยชน์ดังนี้นะคะอ่ะเรามาพิจารณาทีละคนนะคะ ข้อแรกนะคะ กาฟิลค่ะนำสารแต่งสีดีมาวาดลวดลายลงบนกระเป๋าผ้านะคะ นักเรียนมาดูที่สารแต่งสีดี เป็นสารที่สกัดจากใบพืชด้วยสารเคมีใช่ไหมคะ ตัวอย่างผลิตภัณฑ์ก็ได้แก่เกี่ยวกับผ้าอย่างเช่นผ้ามัดย้อมได้ทอผ้าหรือผ้าดิบ ดังนั้นที่กาฟิลเอาสารแต่งสีดีมาวาดลวดลายลงบนกระเป๋าผ้าก็ใช้งานได้ถูกต้องนะคะ ต่อมาค่ะจัสมินใส่สารแต่งสี B ในปริมาณหนึ่งหยดลงในส่วนผสมของวุ้นกะทินะคะ วุ้นกะทิก็เป็นของกินใช่ไหมคะ แต่จากตารางแล้วนะคะ สารแต่งสี B นะคะ จะใช้กับผลิตภัณฑ์อย่างเช่นจานพลาสติกกระเป๋าหนังสีทาบ้านซึ่งกินไม่ได้นะคะ ดังนั้นแสดงว่าจัสมินใช้งานไม่ถูกวิธีนะคะ อ่าและสุดท้ายค่ะโทนี่ใส่สารแต่งสี A และ C ในปริมาณน้อยมากลงในแป้งทำขนมนะคะ สารแต่งสี A นะคะ จากตารางก็จะสังเกตว่าผลิตภัณฑ์ก็จะเป็นพวกอาหารที่กินได้นะคะ และสารแต่งสี C นะคะ ก็ผลิตภัณฑ์เป็นพวกอาหารที่กินได้ แสดงว่าการที่นำสารแต่งสี A และ C มาใส่ในแป้งทำขนมก็ใช้งานได้ถูกวิธีค่ะโจทย์ต้องการทราบว่าจากข้อมูลนักเรียนคนใดเลือกใช้สารแต่งสีได้ถูกต้องและปลอดภัยนะคะ ใครบ้างคะที่ใช้ได้ถูกต้อง เก่งมากค่ะ นั่นก็คือกาฟิลและโทนี่นั่นเองนะคะคำตอบที่ถูกต้องคือ choice ข้อที่สี่ค่ะ ต่อมาข้อที่สิบสี่นะคะ โจทย์บอกว่านักเรียนคนหนึ่งค่ะ เตรียมเครื่องดื่มน้ำอัญชันมะนาวโดยมีขั้นตอนดังนี้นะคะ ในข้อนี้ค่ะนักเรียนจะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสารนะคะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงของสารแบ่งเป็นสองประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่งคือการเปลี่ยนแปลงด้านกายภาพนะคะนั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้สมบัติของสารเปลี่ยนแปลงไป แต่สามารถย้อนกลับได้นะคะ ตัวอย่างเช่นการละลายหรือการเปลี่ยนสถานะนะคะ ประเภทที่สองนะคะก็คือการเปลี่ยนแปลงทางเคมีค่ะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้สมบัติทางเคมีของสารเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ซึ่งจะไม่สามารถเปลี่ยนกลับได้ ยกตัวอย่างเช่นการเกิดสนิม การเผาไหม้ การจุดไม้ขีดไฟ หรือว่าการเปลี่ยนสีของสารนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาพิจารณาดูทีละข้อนะคะ ช้อยข้อที่หนึ่งค่ะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วใส่ดอกอัญชันสีน้ำเงิน จะได้น้ำอัญชันที่มีสีน้ำเงิน อันนี้เป็นสารละลายเฉยๆใช่ไหมคะ เพราะว่าน้ำจาก ดอกอัญชันนะคะ ก็มีการเจือปนกับน้ำที่เราต้มไว้นะคะ ช้อยข้อที่สองนะคะ ใช้ผ้าขาวบางกรองเพื่อแยกเอาน้ำอัญชันซึ่งมีสีน้ำเงิน อันนี้ก็เป็นการแยกสารเฉยๆนะคะ ไม่ได้ทำให้สารเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ อันที่สามนะคะ เติมน้ำตาลทรายลงไปในน้ำอัญชันได้เป็นน้ำอัญชันที่มีสีน้ำเงิน อันนี้ก็เป็นในเรื่องของสารละลายใช่ไหมคะ ซึ่งมีส่วนประกอบก็คือน้ำอัญชันและน้ำตาลค่ะ และสี่นะคะ สุดท้ายเติมน้ำมะนาวลงไปได้น้ำอัญชันที่มีสีม่วง นักเรียนจะเห็นว่าในข้อที่สี่นี้เองนะคะที่น้ำอัญชันมีการเปลี่ยนสีนะคะ นั่นหมายถึงการเปลี่ยนแปลงทางเคมีค่ะ จากสีน้ำเงินจึงกลายเป็นสีม่วงนะคะ โจทย์ต้องการทราบว่าจากข้อมูลขั้นตอนใดมีสารใหม่เกิดขึ้น นักเรียนคิดว่าขั้นตอนใดคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ขั้นตอนที่สี่นั่นเองนะคะ เพราะว่าในขั้นตอนที่หนึ่ง สอง สามนะคะ สารมีการเปลี่ยนสถานะเฉยๆนะคะ หรือว่ามีการกรองแต่ในข้อที่สี่จะเห็นว่าน้ำอัญชันมีการเปลี่ยนแปลงทางเคมีทำให้เกิดเป็นสีใหม่ขึ้นมาค่ะ และข้อที่สิบห้านะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ โจทย์บอกว่าศึกษาการเคลื่อนที่ของวัตถุบนพื้นยางและพื้นกระจก โดยผลักวัตถุไปแล้วปล่อยให้วัตถุเคลื่อนที่บนพื้นชนิดหนึ่ง จากตำแหน่งเริ่มต้นนะคะ แล้วบันทึกตำแหน่งสุดท้ายที่วัตถุเคลื่อนที่ไปได้ จากนั้นทดลองซ้ำโดยผลักวัตถุมีความเร็วเริ่มต้นเท่าเดิม แต่เปลี่ยนเป็นพื้นอีกชนิดหนึ่ง ผลได้เป็นดังภาพค่ะ นักเรียนมาดูที่ภาพนะคะ จะมีการทดลองอยู่สองครั้งนะคะ ครั้งที่หนึ่งค่ะ นักเรียนเห็นที่เป็นเส้นประไหมคะ เส้นประก็คือจุดเริ่มต้นนะคะของวัตถุ ทีนี้พอเราออกแรงผลักวัตถุไปแล้ว นักเรียนจะเห็นว่าวัตถุมีการเคลื่อนที่ไปนั่นก็คือเส้นทึบนั่นเองนะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่าระยะห่างจากจุดเริ่มต้นไปยังวัตถุนะคะก็มีระยะห่างมากกว่าครั้งที่สองใช่ไหมคะ โจทย์ต้องการทราบว่าการทดลองครั้งใดมีแรงเสียดทานน้อยกว่าและครั้งดังกล่าวใช้พื้นชนิดใดนะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของแรงเสียดทานนะคะ แรงเสียดทานนะคะก็คือแรงที่จะสวนทางกับการเคลื่อนที่ของวัตถุนั่นเองนะคะ ในขณะที่วัตถุมีการเคลื่อนที่แรงเสียดทานก็จะมีทิศทางสวนทางกับการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะ พื้นบางชนิดนะคะก็มีแรงเสียดทานมาก เช่นพื้นที่มีพื้นผิวขรุขระนะคะ หรือพื้นบางชนิดที่มีแรงเสียดทานน้อยก็ได้แก่พื้นเรียบนั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะในการเคลื่อนที่ของวัตถุ หากมีแรงเสียดทานมาก วัตถุจะเคลื่อนที่ได้น้อยนะคะ แต่ถ้าหากมีแรงเสียดทานน้อย วัตถุจะเคลื่อนที่ได้มาก เรามาพิจารณาดูค่ะว่าการทดลองครั้งใดนะคะ ที่มีแรงเสียดทานน้อยกว่านะคะในการที่แรงเสียดทานน้อยแสดงว่าวัตถุต้องเคลื่อนที่ไปได้มาก ครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองนักเรียนว่าครั้งไหนคะที่วัตถุเคลื่อนที่ไปได้มาก อ่าถูกต้องแล้วค่ะ นั่นก็คือครั้งที่หนึ่งนั่นเองนะคะ ช้อยที่เราจะพิจารณาก็ได้แก่ช้อยข้อที่หนึ่งและช้อยข้อที่สองนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าในขณะที่แรงเสียดทานน้อยนี้นะคะ พื้นควรทำมาจากวัสดุชนิดใดนะคะ อ่าช้อยข้อที่หนึ่งใช้พื้นยาง ช้อยข้อที่สองใช้พื้นกระจก นักเรียนคิดว่าระหว่างพื้นยางกับพื้นกระจกอันไหนที่ให้แรงเสียดทานน้อยกว่าคะ ถูกต้องแล้วค่ะ นั่นก็คือช้อยข้อที่สองนั่นเองค่ะ ใช้พื้นกระจกนะคะ นั่นเป็นเพราะว่ากระจกนะคะจะมีลักษณะเรียบแล้วก็ลื่นใช่ไหมคะ เมื่อเราผลักวัตถุไปบนกระจก จึงทำให้มีการเคลื่อนที่ได้มาก เนื่องจากมีแรงเสียดทานน้อยนั่นเองค่ะ สำหรับข้อสอบ O-net ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็จบลงถึงข้อ สิบห้า แล้วนะคะ ในคลิปหน้าคุณครูจะมาติวต่อในข้อที่ สิบหก ถึงข้อที่ ยี่สิบ ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ